สวัสดีค่ะ ตุ้งหนิงจากตุ้งหนิง in the Room นะคะ วันนี้ตุ้งหนิงจะมาพูดถึงซีรีส์จีน ห้า เรื่องที่ตุ้งหนิงกำลังติ่งหนักมากค่ะทุกคน คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ตุ้งหนิงดูซีรีส์จีนหนักมาก เราเข้าไปว่ายเวียนวนอยู่ในโลกแห่งวงการบันเทิงจีนนะคะ แล้วก็แบบออกมาไม่ได้ คือตะบี้ตะบันดูหนักมาก แล้วช่วงนี้เหมือนเขาขยันผลิตซีรีส์สนุกสนุกแบบฟินๆมาล่อลวงใจเรานะคะ ดิฉันก็คือตะบี้ตะบันดูไม่หลับไม่นอนนะคะ จนแบบว่าคนรอบตัวแล้วก็แม่ทักเราว่า เฮ้ยทำไมหน้าเหมือนซอมบี้ขนาดนี้ พอโดนทักเราก็ตกใจนะคะ เราก็เลยไปส่องกระจกดูแล้วก็แบบ เออเพิ่งสังเกตเห็นว่าหน้าตัวเองคือไม่ไหวแล้วนะคะ โดยเฉพาะใต้ตาคือแบบใครก็ได้มา save ใต้ตาดิฉันทีนะคะ ก็ยังดีนะคะที่เราไปเจอตัวช่วยตัวหนึ่งมาก็คือน้องคนนี้เลยนะคะ เจลส้มจากแบรนด์นามิ น้องคือใครนะคะ น้องก็คือเจลวิตามินซีเข้มข้นที่ผสานสารสกัดส้มจากเกาะเชจูประเทศเกาหลี ถามว่าทำไมจะต้องเป็นส้มจากเกาะเชจูประเทศเกาหลีเป็นส้มแถวบ้านเราไม่ได้เหรอ ก็คือเกาะเชจูประเทศเกาหลีนะคะ เขาเป็นเกาะที่เต็มไปด้วยดินภูเขาไฟทำให้ส้มที่เจริญเติบโตที่นั่นเนี่ย เขาจะอุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่มีประโยชน์ต่อผิวนะคะ ช่วยฟื้นบำรุงผิวอย่างเร่งด่วนให้จุดด่างดำแล้วก็รอยสิวจางลง ผิวจะดูสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ถ้าใช้น้องคนนี้อย่างต่อเนื่อง รอยสิวรอยหมองคล้ำใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยอ่ะจะดูจางลงนะคะ ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นความพิเศษก็คือไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่าทาได้แต่หน้านะ เขามาแบบ nine in one กันค่ะทุกคนนี่ข้างหลังนะเขาบอกไว้อย่างนี้เลยนะคะ เขาก็จะบอกแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ว่าทำอะไรได้บ้าง ทาตรงไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังคร่าวๆเนาะ ก็คือนอกจากจะทาผิวหน้าแบบเช้าเย็นแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถเอาน้องคนนี้นะคะ ไปแช่เย็นแล้วก็มาพอกผิวหรือว่าเอามาพอกใต้ดวงตานะคะ ที่มันแบบหมองคล้ำมาซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ตุ้งหนิงทำอยู่นะคะทำติดต่อกันมาหลายวันแล้ว เราก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยแม่ก็ไม่ทักเราว่าเป็นซอมบี้แล้วนะคะ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเราสามารถเอาเจ้าตัวนี้ไปแต้มแบบตรงพวกรอยสิวแบบเฉพาะจุดได้ด้วยนะคะ จะทำให้รอยสิวดูจางลงนะคะ และเราก็สามารถเอามาทาผิวกายได้ด้วยนะคะ แบบว่าทาแขนทาขาหรือตามแบบพวกข้อศอกข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบเป็นจุดหยาบกร้าน แล้วก็ตามผิวบริเวณที่หมองคล้ำนะคะ เช่นเอ่อรักแร้หรือว่าข้อพับแล้วก็ขาหนีบอะไรเงี้ย คือถ้าใช้ต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้ผิวบริเวณนั้นน่ะดูกระจ่างขึ้นนะคะ เป็นหนึ่งซองที่คุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเข้ามาในราคาแค่เพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น แต่ว่าทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะคะ แล้วยังหาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามเซเว่นใกล้บ้านทุกคนเลยนะคะ หรือใครที่กังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่อยากออกไปซื้อด้วยตัวเองก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เหมือนกัน ตาม Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ คือเรา search เข้าไปเนี่ยก็จะเจอหลายร้านขึ้นมาให้เราเลือกซื้อได้เลยนะคะ ในหนึ่งซองเนี่ยเขามีปริมาณ สามสิบ กรัมค่ะทุกคน สำหรับเราคือเยอะเลยอะถ้าเทียบกับราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ เขามาแบบซองใหญ่อะคือเทียบกับหน้าเรา ซึ่งเราก็เป็นคนที่หน้าใหญ่พอสมควรนะคะ ก็แบบขนาดเท่าหน้าเราเลยอะแต่จะบอกว่าตุ้หนิงใช้แบบหมดค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทาแค่หน้าไง เราเอามาพอกคอนะคะ คือเรากลัวคอเหี่ยวคอดำอะไรเงี้ย เราก็เลยชอบเอามาพอกคอ แล้วก็มาพอกใต้ตา แล้วเราก็ทามือ ทาแขนทาขาด้วยนะคะ คือแบบ รวดเดียวจบทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะคะ เจ้าซองนี้แหละ เพราะฉะนั้นตุ้หนิงก็จะใช้ซองหนึ่งเนี่ยใช้หมดเร็วมากนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆทาเฉพาะใบหน้าเนี่ยตุ้หนิงคิดว่าใช้ได้นานเป็นอาทิตย์เลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าปริมาณเขาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ใครที่นอนดึกแล้วก็แบบหน้าโทรมใต้ตาดำคล้ำเหมือนตุ้หนิงแบบไม่ไหวแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปตามน้องเจลส้มนามินะคะ ย้ำอีกครั้งว่าหาซื้อได้ง่ายตามเซเว่นใกล้บ้านทุกคนนะคะ มาเข้าสู่ช่วงของการป้ายยานะคะ ขอเริ่มจากซีรีส์เรื่องนี้เลยที่ตุ้งหนิงกำลังติดหนักมากทุกคน ติดหนักแค่ไหนก็แค่ดูไปแล้วสามรอบถ้วน ไม่ได้เวอร์นะคะทุกคน ให้คุณแม่ของดิฉันเป็นพยานได้นะคะ เพราะว่าเราดูด้วยกัน และคิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะกำลังติดเรื่องนี้หนักมากเหมือนตุ้งหนิงนะคะ นั่นก็คือเรื่องทุกชาติภพกระดูกงดงามภาคอดีตนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวความรักต้องห้ามระหว่างศิษย์อาจารย์คู่หนึ่งค่ะ นางเอกของเรานะคะสืออีเป็นคุณหนูในตระกูลชุยที่มากอำนาจ นางเคยได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจทำให้กลายเป็นคนพูดไม่ได้นะคะ ส่วนพระเอกของเราหรือก็คือท่านอ๋องโจเซิงเฉินนะคะ เขาคือท่านอ๋องที่มีอำนาจในกองทัพนะคะ แล้วก็เป็นที่หวาดระแวงของราชวงศ์ วันหนึ่งซืออีต้องกราบโจเซิงเฉินเป็นอาจารย์ และเมื่อทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ความผูกพันระหว่างทั้งสองก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นจนกลายเป็นความรักที่ไม่อาจพูดออกไปได้ อืมทุกคนแค่ฟังพล็อตมามันก็บีบหัวใจแล้วไหม คือมันจะเป็นกลิ่นความแบบความรักต้องห้ามค่ะทุกคน แต่มันไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาเป็นศิษย์อาจารย์กันนะ แต่มันเป็นเพราะว่าฐานะของทั้งคู่นะคะ แบบชาติกำเนิดต้นตระกูลอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถที่จะครองคู่กันได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เหมือนไปสั่นคลอนฐานของราชสำนักอะไรประมาณนี้ ด้วยความที่นางเอกอ่ะเขาก็เป็นคุณหนูจากตระกูลที่มีอำนาจมากๆในเมืองหลวงใช่ไหม ส่วนพระเอกก็เป็นท่านอ๋องที่แบบเป็นที่หวาดระแวงของคนในวังหลวงนะคะ กลัวว่าพระเอกจะมาก่อกบฏอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพระเอกก็มีทหารในใต้อานัตเนี่ยหลายแสนนายอะไรประมาณนี้ ท่านอ๋องโจเซิงเฉินนะคะ พระเอกของเราก็เลยแสดงตัวว่าเออจะไม่ก่อกบฏแน่นอน โดยการที่เขาอะสบถสาบานต่อหน้าเออขุนนางทั้งหมดในท้องพระโรงนะคะว่าชาติเนี้ยโจเซิงเฉินอะจะไม่แต่งภรรยาแล้วก็จะไม่สืบทอดทายาท ตอนนั้นพระเอกแบบไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าวันหนึ่งเขาจะมาตกหลุมรักใครบางคนเข้านะคะ คือเขาคิดว่าตัวเองอะจะอยู่ตัวคนเดียวไปจนตายอะไรประมาณนี้ คืออีพ่อเอ้ยไม่น่าเลยนะคะ เขามาตกหลุมรักกับนางเอกไงที่เป็นลูกศิษย์คนที่สิบเอ็ดของตัวเองนะคะ ในสมัยนั้นคำสาบานก็ถือเป็นเรื่องที่แบบว่ามันหนักแน่นหนักหนามากๆเลย อยู่ดีๆเขาจะมาแบบถอนคำสาบานอะไรมันก็คงไม่ได้นึกออกปะ แล้วก็นางเอกก็เป็นลูกศิษย์เขาด้วยนะคะ ยังไงคู่นี้ก็คือเหมือนแบบไม่สามารถที่จะครองคู่กันได้ก็จะเป็นความหน่วงๆบีบหัวใจนะคะ แต่มันสนุกมากทุกคน คือจะบอกว่าระหว่างทางของเรื่องนี้เนี่ย เขา skinship ค่อนข้างน้อยเลยนะ ถ้าเทียบกับซีรีส์จีนโบราณเรื่องอื่นๆอะถามว่ามี moment ไหมมี moment ฟินๆหวานๆนะนะ เพราะว่าเขาจะเน้นแบบเน้นการมองตากันสื่อกันผ่านสายตา แล้วก็ผ่านคำพูดที่เป็นนัยๆทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาไม่สามารถที่จะบอกออกมาจากปากตรงๆได้ว่าข้ารักเจ้า โอ้ข้ารักท่านอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเหมือนเป็นความสัมพันธ์ต้องห้ามนะคะ ทั้งสองคนเนี้ย เรื่องจูบเรื่องอะไรอย่างงี้คือแบบเลิกหวังได้เลยนะคะ <laughs> ไม่มีแน่นอน แต่ว่ามันกลับเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่แบบมันตราตรึงหัวใจเรามากๆเลยนะคะ คือนอกจากบทจะดีนักแสดงจะเล่นถึงแล้วเนี่ย ทั้งเหรินเจียหลุนแล้วก็ป่ายลู่นะคะ ก็การันตีความสามารถอยู่แล้วเนาะว่า acting ของเขามันถึงมันได้อะแค่เขามองตากันอะคนดูก็แบบตุยเย่แล้วอะทุกคน คือเราสามารถรับรู้ได้จากสายตาของเขาทั้งสองเลยนะคะว่าเขารักกันมากโดยที่เขาไม่ต้องพูดออกมาจากปากอะคือทุกคนต้องไปดูนะคะ ใครที่ยังมองข้ามเรื่องนี้ไปเนี่ยจะบอกว่าพลาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่านอกจากบทจะดีนักแสดงจะเล่นถึงแล้วเนี่ย พวกฉากเอย location เอยอะไรต่างๆ แล้วก็การตัดต่อโน่นนี่นั่น คือทุกอย่างมันแบบมันลงตัวไปซะทุกๆอย่าง แล้ว costume ก็คือปังปุริเย่มาก ไม่ใช่แค่เฉพาะนางเอกหรือฝ่ายผู้หญิงนะ เออท่านอ่องของเรานะคะ ก็คือหล่อมากทุกชุดเลยเอาจริงๆไหมแค่ไปดูพระเอกกับนางเอกเปลี่ยนชุดก็คือคุ้มค่าแล้วนะคะ เรื่องนี้ชุดสวยมาก เออยอมยอมใจนะคะ ภาพก็สวยอะไรก็สวย ตราตรึงไปหมดอีนี่ก็เลยดูไปสามรอบถ้วนนะคะถึงแม้ว่า อี พี ท้ายๆมันจะบีบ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 จนหมดทิชชู่ไปม้วนหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความเจ็บปวดที่งดงามนะคะ โดยเฉพาะฉากสุดท้ายปกติเราเป็นคนใจบางมากนะทุกคน แต่เรื่องนี้เราทนได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้ไงว่าเดี๋ยวมันจะมีภาคที่สองภาคต่อมา ก็คือเรารู้ไงว่าภาคปัจจุบันเดี๋ยวเขาจะมาครองคู่กัน เขาจะสมหวังกัน ฉันก็เลยแบบโอเค เราจะทน เราทนได้นะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นความเจ็บปวดที่งดงามไปซะงั้นอะใครที่ยังพลาดเรื่องนี้ไปอะอยากแนะนำให้รีบไปดูนะคะ ก่อนที่ภาคปัจจุบันจะมา แล้วตอนนี้ก็คือคาดหวังกับภาคปัจจุบันมากว่าจะสนุกขนาดไหนเออ เรื่องที่สองนะคะ คุณหมอขาซุปตามาแล้ว ชื่อแบบ What? เรื่องนี้ผิดคาดมากๆด้วยชื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะแบบจะเป็นซีรีส์กิงก่องแก้วก้อยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ปรากฏว่าทุกคนมันสนุกมาก เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์สาวชื่อดังที่ชื่อว่าซูจินเป่ย ส่วนพระเอกชื่อโจฉือวินเป็นศัลยแพทย์ที่เก่งมากๆนะคะ ทั้งสองเป็นคู่มั่นคู่หมายกันตั้งแต่เด็ก เพราะว่าผู้ใหญ่ของทั้งสองครอบครัวสนิทกันนะคะ แล้วก็คือต่างคนต่างก็รู้นะคะ แต่ว่าไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน ไม่เคยสนใจไง จนกระทั่งถึงวันที่บรรดาพ่อแม่นะคะ นัดให้ลูกๆมาดูตัวกัน แต่นางเอกก็เล่นแง่ไม่ยอมไปนะคะ ส่วนพระเอกก็เป็นคนเย็นชานะคะ ไม่ค่อยสนใจอะไรก็เลยไม่ไปเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งสองคนก็ดันไปเจอกันที่โรงพยาบาลของพระเอกแทน เพราะว่านางเอกขับรถหนีแฟนคลับจนรถชนนะคะ พอฟื้นขึ้นมาก็เจอพระเอกที่เป็นเจ้าของไข้ ความพีคก็คือนางเอกของเรานะคะ จากที่แอนตี้พระเอกมากๆ อีคู่มั่นอะไรฉันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย พอลืมตาตื่นขึ้นมาเจอหน้าพระเอกก็แบบเหมือนตกหลุมรักดวงตาที่งดงามแล้วก็อบอุ่นของพระเอกตั้งแต่แรกพบ จากนั้นนางเอกก็ตามรุกจีบพระเอกนะคะ ส่วนพระเอกที่เป็นเจ้าของไข้นางเอกนะคะ พอเห็นชื่อนางเอกก็เลยรู้ว่าอ่า นี่คือคู่หมั้นของฉันนั่นเอง ทีนี้ฮีก็เหมือนกับแบบเหมือนเกิดความสนใจอะเพราะว่าก็ไป search ดูข่าวคราวของนางเอกในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าซูจินเป่ยเป็นคนยังไงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนหาข้อมูลก็ดูออกนะคะว่าสนใจเขาเออแล้วก็ชอบไปเมียงเมียงมองมองไปแบบก็คือเหมือนต่างคนต่างสนใจกันและกันนั่นแหละทีนี้ความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกเนี่ยก็เหมือนกับค่อยๆพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นนะคะพอพระเอกเปิดใจกับนางเอกแล้วทุกคนมันแบบมันฟินมากเพราะว่าพระเอกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เราจะจัดเข้าสู่ category หลัวไมโครเวฟนะคะเขาเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็ดูแลนางเอกอย่างกับเจ้าหญิงอ่ะอันนี้ก็คืออยากสิงร่างซูจินเป่ยมากเวลาคู่นี้เขาแบบจีบกันเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีการเล่นตรงเล่นตัวอะไรนางเอกก็คือชอบก็คือชอบพระเอกก็แบบเหมือนพอเปิดใจก็คือเปิดใจเลยก็คือชอบไม่ได้แบบโอ๊ยเล่นแง่อะไรกันมากมายให้เรารู้สึกหงุดหงิดนะคะแล้วนางเอกอ่ะคือตลกมากพอเขาแบบเป็นแฟนกันแล้วอ่ะนางเอกก็เรียกพระเอกว่าโจเป่าเป้ยนะคะที่แปลว่าโจที่รัก คุณเลี่ยนเหลือเกินคือนางเอกเนี่ยเป็นคนอวดผัว สองพันยี่สิบเอ็ด ยกตำแหน่งนี้ให้ชีเลยว่าคนอวดหลัวชีเอาไปเลยนะคะ จะบอกว่านางเอกพระเอกเรื่องนี้นะคะคลั่งรักพอกันอยู่ด้วยกันแล้วแบบน่ารักมากๆเพราะฉะนั้นซีรีส์เรื่องนี้นะคะเหมาะกับสายฟินสายฟินแบบฟินตัวแตกฟินหมอนขาดก็คือต้องดูเรื่องนี้เท่านั้นพลาดไม่ได้เป็นอันขาดเรื่องที่สามนะคะ Crush รักอีกครั้งก็ยังเป็นเธอเรื่อง Crush เนี่ยเป็นเรื่องของนางเอกนะคะที่ชื่อซางอูเหยียนซางอูเหยียนเนี่ยมีความฝันที่อยากจะเป็นนักจัดรายการชื่อดังส่วนพระเอกชื่อซูเนียนชินนะคะเขาเป็นคนตาบอดแล้วก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์มือทองที่แต่งเพลงไหนก็ออกมาปังปุริเย่นะคะพระเอกเรื่องนี้เนี่ยเขาจะนิสัยค่อนข้างนิ่งแล้วก็เย็นชามีกำแพงสูงมากเพราะว่าเขามีปมค่ะตั้งแต่เด็กก็เป็นเด็กกำพร้าโดนครอบครัวทอดทิ้งนะคะแล้วก็ยังตามองไม่เห็นอีกด้วยนางเอกเรื่องนี้นะคะก็จะตกหลุมรักพระเอกตั้งแต่แรกเห็นเลยเพราะว่าพระเอกหล่อตรงสเปคค่ะจากนั้นทั้งคู่นะคะก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่โรงเรียนสอนเด็กพิเศษที่นางเอกมาฝึกสอนส่วนพระเอกเนี่ยมาเป็นครูชั่วคราวที่นี่นะคะนางเอกก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันพรหมลิขิตหรือเปล่านะชีก็เลยเข้าไปวอลแวร์กับพระเอกนะคะจนได้ล่วงรู้ความลับหนึ่งที่ว่าซูเนียนชินนะคะคืออีจินนักแต่งเพลงลึกลับที่เธอเป็นติ่งแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะทีนี้นางเอกของเรานะคะซางอูเหยียนก็เลยยิ่งตกหลุมรักพระเอกเข้าไปใหญ่เลยนะคะคือเรื่องนี้แรกๆพระเอกจะมีความแบบรำคาญนางเอกมากว่าเอ๊ะเธอเป็นใครเธอเข้ามาวอลแวร์เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตแล้วก็โลกอันสงบสุขของฉันทำไมคือเราก็เข้าใจพระเอกนะว่าแบบ
กูอยู่ดีๆของกูอีนี่เป็นผู้หญิงมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะไม่ได้สนงสนิทอะไรด้วยเลยแล้วก็พยายามที่จะแบบเอาตัวเข้ามาวุ่นวายกับเขาอะไรเงี้ย
คือถ้าเราเป็นพระเอกเราก็คงจะมีความรำคาญนางเอกนิดนึงอะแต่ไปไปมาๆมันก็เข้าตามสูตรละครนั่นแหละค่ะทุกคนก็คือจากความรำคาญก็กลายเป็นแบบความเคยชินจากความเคยชินก็กลายเป็นความรักความชอบที่แบบว่าขาดเธอไม่ได้นะคะประมาณนั้นแล้วคนดูอย่างเราเราเนี่ยก็ฟินกันไปนะคะคือพระเอกเนี่ยดูแลนางเอก take care นางเอกดีมากเป็นผู้ชายอบอุ่นแล้วก็สาย take care นะคะ ต่อให้เขาตามองไม่เห็นเนี่ยพอนางเอกแบบผล็อยหลับไปที่โซฟานะคะพระเอกก็ยังสามารถอุ้มนางเอกแล้วก็พาขึ้นไปส่งที่ห้องนอนชั้นบนได้เนี่ยแหละสามีที่ฉันต้องการนะคะแต่เรื่องนี้ก็จะไม่ได้เน้นฟินอย่างเดียวนะเพราะมันก็จะมีปมครอบครัวของพระเอกนางเอกด้วยแล้วมันก็จะมี part ที่แบบว่ามันดราม่าเพราะว่าเขาก็ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแล้วก็เลิกรากันไปนะคะซึ่งจะเป็น part ที่เราไม่ค่อยชอบก็ใจคนดูอะเนาะก็อยากจะให้เขารักกันไปตลอดรอดฝั่งไม่อยากให้มีอุปสรรคใดๆทั้งนั้นไม่ต้องการอุปสรรคนะคะชีวิตนี้
ชีวิตจริงมันขมพอแล้วฉันอยากเสพความหวานความฟินจากซีรีส์นะคะ
แต่ว่าก็มันก็ต้องตามคอนเซปต์เรื่องเขาเนาะเพราะว่าชื่อเรื่องเขาก็บอกมาแล้วนะคะว่ารักอีกครั้งก็ยังเป็นเธอแสดงว่ามันก็จะต้องมีช่วงที่เขาเลิกรากันไปไงก็เป็นเรื่องนึงเลยที่เราคิดว่ายังเหมาะกับสายฟินนะเราว่ามันเน้นแบบเน้นหวานหวานฟินฟินซะมากกว่าดราม่านะมันไม่ได้แบบอุ๊ยดราม่าปวดตับอะไรขนาดนั้นนะทุกคนมันเป็นความดราม่าแบบพอหน่วงหน่วงหัวใจพอรับได้นะคะคือเพราะว่าช่วงที่เขาเลิกลากันไปเนี่ยเขาไม่ได้แบบต่างคนต่าง move on ไปมีคนอื่นหรือมันมีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยทั้งสองคนต่างยังรักกันอยู่นะคะแล้วก็ยังคิดถึงกันอยู่เสมอยังรอคอยกันอยู่เสมอนะคะพอกลับมาก็แบบเหมือนกลับมาต่อกันติดเร็วมากเพราะว่าต่างฝ่ายต่างยังรักกันอยู่มากๆนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้สายใจบางรับได้แน่นอนค่ะมาถึงเรื่องที่สี่แล้วนะคะก็เป็นเรื่องที่แบบฮอตฮิตติดลมบนเนาะ You Are My Glory ดุจดวงดาวดุจเกียรติยศนะคะรับบทโดยตัวท็อปของวงการจีนอย่างหยางหยางแล้วก็เร่อป่านะคะเป็นคู่ที่แบบ oh my god เขาวนมาเจอกันได้ยังไงเออก็เนื้อเรื่องนะคะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้เนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะ You Are My Glory ดุจดวงดาวดุจเกียรติยศก็เป็นเรื่องราวของเฉียวจริงๆซูเปอร์สตาร์สาวชื่อดังกับวีทูนะคะวิศวกรการบินและอวกาศในอดีตนะคะทั้งสองคนเนี่ยอยู่โรงเรียนเดียวกันและเฉียวจริงๆเคยแอบชอบหวีถูมากๆเลยนะคะเธอก็เลยไปสารภาพรักแต่ดันอกหักค่ะทุกคนโดยที่หวีถูให้เหตุผลกับเฉียวจริงๆในตอนนั้นว่าขอโทษนะฉันต้องการคนที่จะพยายามไปด้วยกันกับฉันนางเอกก็คืออกหักแล้วก็น่าเจือนเวอร์นะคะในสมัยนั้นเนี่ยพระเอกเรียนเก่งมากๆเลยนะคะเป็นหัวกะทิของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ส่วนนางเอกเนี่ยเป็นคนที่สวยแต่ว่าเรียนไม่เก่งก็เลยอกหักไปตามระเบียบนะคะหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปเป็นสิบปีนะคะนางเอกก็ประสบความสำเร็จกลายเป็นซูเปอร์สตาร์สาวชื่อดังส่วนพระเอกก็ได้ทำงานในหน่วยงานการบินและอวกาศสมใจเช่นกันค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะทั้งสองต้องวนกลับมาเจอกันอีกครั้งเพราะว่าเฉียวจริงๆนะคะได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์เกมออนไลน์เกมหนึ่งที่ชื่อว่า Honor of King และเฉียวจริงๆก็ดันเป็นคนที่เล่นเกมได้ห่วยแตกมากๆเลยนะคะแถมยังมีข่าวหลุดออกไปนะคะมีคนมาแฉว่าเฉียวจริงๆเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ของเกมนี้เพราะว่าเธอเล่นเกมไม่เป็นนะคะ เฉียวจริงๆก็เลยต้องไปฝึกฝีมือเล่นเกมนี้เพื่อกอบกู้ภาพลักษณ์ของตัวเองนะคะนางเอกก็ได้มาเจอกับหวีถูพระเอกของเราในเกมนี้แหละค่ะ พระเอกของเราก็ได้จับพลัดจับผลูมาเป็นโค้ชสอนให้นางเอกเล่นเกมเป็นนะคะ ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็เลยได้มาพัฒนาหลังจากที่ผ่านไปแล้วสิบปีนะคะ ระหว่างทางเรื่องนี้จะบอกว่าฟินมาก คือเราเอาใจช่วยนางเอกมากๆเลยว่าแบบอยากให้สมหวังอะต่อให้เวลาจะผ่านไปนานแล้วแต่ก็ยังฝังใจกับพระเอกอยู่นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้นางเอกได้สมหวังสักทีนะคะ คือจะ spoil เลยว่าเรื่องนี้พระเอกอะปฏิเสธนางเอกถึงสองรอบด้วยกันนะคะ รอบแรกก็คือตอนสมัยที่ทั้งคู่ยังแบบอยู่วัยมัธยมเนาะ พระเอกก็หักอกนางเอกแรงมากนะคะ และรอบที่สองเนี่ยก็คือตอนที่ทั้งสองคนโตแล้วเนี่ยแหละค่ะ แต่ครั้งนี้เนี่ยพระเอกปฏิเสธนางเอกเป็นเพราะว่าพระเอกมองว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมาะสมกับเฉียวจริงๆแล้วนะคะ เพราะว่าเขามองว่าตอนนี้เฉียวจริงๆเปรียบเหมือนแบบดาวเจิดจรัสกลางท้องฟ้าในขณะที่เขาอะเหมือนเป็นวิศวกรที่จนๆแล้วแถมยังยุ่งแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับแฟนอีกนะคะ เขาก็เลยมองว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะเป็นคนรักของเฉียวจริงๆ ก็เลยปฏิเสธนางเอกไปนะคะ ทั้งๆที่ในใจอ่ะก็ชอบเฉียวจริงๆไปแล้วนะคะ เรารู้สึกแบบสงสารนางเอกอ่ะ เออ คือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ แต่มันก็คือการโดนหักอกสองรอบอะทุกคนจากผู้ชายคนเดิมอะ
ถ้าเป็นฉันฉันก็คงเทไปแล้วแหละไม่เอาแล้วเออปฏิเสธกูอยู่นั่นแหละ
จุดที่เราชอบสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เราชอบที่เขาไม่ได้เน้นแค่ love line อะคือมันจะไม่ได้มีแต่เรื่องรักๆใคร่ๆของพระนางนะ แต่เรื่องนี้ยังสอดแทรกเรื่องอื่นๆเข้าไปด้วยนะคะ เช่นเรื่องอาชีพของพระเอกนางเอกนะคะ แล้วก็เรื่องภาระหน้าที่ต่างๆของคนในวัยแบบสามสิบอย่างเงี้ย แล้วเราชอบที่ความรักของพระเอกนางเอกมันจะเป็นความรักที่แบบว่าของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ เพราะว่าในบทเนี่ยเขาก็อายุแบบประมาณแบบวัยสามสิบอย่างงี้ มันก็จะเป็นความรักที่ไม่ได้แบบไม่ได้พูดถึงแค่แบบว่าคนสองคนรักกันแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรอย่างอื่นเลย แต่ว่าคนในวัยแบบในวัยเนี้ยมันมีอะไรที่จะต้องคิดคำนึงถึงหลายอย่าง มันจะเป็นคนละ feel คนละแนวกับความรักกุ้งกิ้งสมัยมัธยมหรือว่าสมัยมหาลัยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะเขาก็จะมีการใส่แบบ detail ของเกมออนไลน์หรือว่า e-sport ด้วยนะคะ ถามว่าเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนสื่อรักที่ทำให้สองคนเนี่ยได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งก็ผ่านเกมผ่าน e-sport นะคะ แต่ถ้าใครกลัวว่าเฮ้ยฉันเป็นคนไม่เล่นเกม ฉันเป็นคนที่แบบไม่เข้าใจวงการ e-sport เลย แล้วดูเรื่องนี้จะงงไหม จะเข้าใจแล้วก็จะอินกับเนื้อเรื่องไหม ตุ้หนิงคิดว่าดูได้ค่ะ เพราะว่าตุ้หนิงเองก็เป็นคนที่ไม่เล่นเกมเลยนะคะ เกมออนลงออนไลน์อะไรก็คือเราไม่เล่นเลย ไม่ไม่ get เลยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็ยังดูเรื่องนี้แล้วเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่างงจนแบบไม่อยากดูต่ออยากเทอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้อ่ะนอกจากเรื่องความฟินของพระนางแล้วเขาก็ยังมีเรื่องอื่นๆด้วย เช่นเรื่องครอบครัวเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็มีเรื่องอาชีพของพระเอกนางเอก เพราะฉะนั้นซีรีส์เรื่องนี้เราว่าเหมาะกับทุกคนสามารถดูได้ต่อให้เป็นคนที่ไม่เข้าใจวงการ e-sport เลยหรือว่าไม่เข้าใจเกมออนไลน์อะไรพวกนี้เลยก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ เป็นซีรีส์มิตรภาพลูกผู้ชาย ปรมาจารย์ลัทธิมารนั่นเองค่ะ เอ่อ เรื่องนี้ก็คงไม่ต้องบอกเรื่องย่อกันแล้วล่ะเนอะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่คอซีรีส์จีนก็ต้องรู้จักกันแทบจะทุกคนนะเนาะ เพราะว่าตอนที่เขา on air เมื่อสมัยกันโน้น พูดเหมือนนานมากเมื่อสมัยนั้นเนี่ยคือดังเป็นพลุแตกนะคะถึงขั้นทำให้แอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ วี ที วี เนี่ยเติบโต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอะเนอะคือจริงๆเราก็ดูจบตั้งแต่ตอนนั้นแหละวีดแบบ real time ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะแล้วก็กลายเป็นติ่งป๋อจ้านไปเลยนะ
บ้าคลั่งมากถึงขั้นแบบจองคอร์สไปเรียนต่อที่จีนเลยนะคะ แต่ว่าก็โดนโควิดสกัดซะก่อน เอ้ยเซ็งเลยนะคะ
คือดูจบไปแล้วนะคะหลายรอบแล้วแต่ว่าเราอะชอบหยิบเรื่องนี้มาดูซ้ำๆวนๆเราเนี่ยวนเข้าวนออกยอดเขากูซูเป็นสิบรอบแล้วนะคะคือเราแบบประทับใจเรื่องนี้มากนะคะแล้วก็เราเป็นติ่งป๋อจ้านด้วยไงก็อยากดูแล้วดูอีกนะคะแล้วทุกๆครั้งที่ดูเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าเรายังจะเจอ detail อะไรบางอย่างที่บางทีรอบที่แล้วหรือรอบก่อนๆเราไม่ทันได้สังเกตเราเออมันเหมือนเราเจอ Easter egg อะไรประมาณนั้นน่ะก็รู้สึกสนุกดีนะคะกับการดูซีรีส์เรื่องนี้ <laughs> ความสัมพันธ์ของหลันจ้านแล้วก็เว่ยอิงเนี่ยก็จับใจเรามากๆแบบมิตรภาพลูกผู้ชายคู่หนึ่งที่แบบว่าคนคนหนึ่งแบบล้มหายตายจากไปแล้วก็อีกคนหนึ่งก็แบบตามหาไปทั่วแผ่นดินนะคะแล้วก็ดีดฉินเรียกวิญญาณเขามาสิบหกปีคือเราก็ประทับใจนะคะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เราแบบชอบมากๆแล้วก็ชอบหยิบขึ้นมาดูแล้วก็ช่วงนี้ก็คือเอากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ก็นั่นแหละเป็นซีรีส์มิตรภาพลูกผู้ชายที่ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลยแกไม่มีเลยเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้รักกันแบบนั้นเลยเขาเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆจบไปนะคะจะบอกว่าจริงๆแล้วตุ้งหนิงดูเยอะกว่านี้มากนะคะแต่เราก็กลัวว่าคลิปจะยาวเกินไปเราก็เลยเลือกเรื่องมาห้าเรื่องนะคะที่แบบว่าดูอย่างจริงจังติดหนึบเป็นตังเมจริงๆนะคะตอนนี้ก็คือตามีคู่เดียวใช้ให้คุ้มนะคะ วันหนึ่งก็ดูสักยี่สิบสี่เรื่องชั่วโมงละเรื่องไปเลยนะคะทุกคนเพื่อนๆทุกคนดูเรื่องไหนอยู่ก็มาแชร์กันมาเมาส์กันหรือมาป้ายยาตุ้งหนิงก็ได้นะคะเผื่อบางเรื่องตุ้งหนิงก็อาจจะมองข้ามไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันสนุกคือช่วงเนี้ยพอมันมีหลายแอปพลิเคชันมาให้เราเลือกสรรเยอะมากขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบเริ่มเลือกไม่ถูกแล้วว่าซีรีส์มันแบบเยอะมากๆจริงๆแค่ประเทศจีนประเทศเดียวก็เยอะจนเลือกไม่ถูกไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะใครที่ดูเรื่องไหนแล้วก็แบบสนุกชอบมากๆอยากจะเมาส์อย่างเงี้ยก็มาป้ายยาตุ้งหนิงได้นะคะจะบอกว่าตุ้งหนิงเป็นคนที่โดนป้ายยาง่ายมากเรื่องไหนใครว่าดีใครว่าเด็ดคือตามไปดูสามารถป้ายยาได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นิยายหรือการ์ตูนม่านฮวามังงะอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะคะมาป้ายยาดิฉันทีนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็คือเราเครียดเนาะแบบจากสถานการณ์บ้านเมืองด้วยอะไรด้วยการที่เราได้ดูซีรีส์แล้วก็ได้อ่านนิยายอ่านการ์ตูนเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับเรามีโลกใบเล็กๆที่เราได้เข้าไปหลบซ่อนจากความเป็นจริงที่โหดร้ายนะทุกคนสำหรับวันนี้ตุ้งหนิงก็ฝากซีรีส์จีนไว้ห้าเรื่องนะคะที่ตุ้งหนิงกำลังติดหนักมากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตุ้งหนิงด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากเจ้าเจลส้มนามิตัวนี้ไว้ด้วยนะคะใครที่ดูซีรีส์หนักแบบตุ้งหนิงไม่หลับไม่นอนนะคะใต้ตาดำคล้ำก็อย่าลืมไปตำเจ้าน้องเจลส้มตัวนี้ได้เลยนะคะย้ำอีกทีนะคะว่าซองละสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นหาซื้อได้ง่ายมากๆตามเซเว่นใกล้บ้านทุกคนเลยนะคะ ก็ไปจริงๆแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตุ้งหนิงจะมาป้ายยาซีรีส์หรือว่าจะมาป้ายยานิยายเรื่องอะไรอีกก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย